ความสุขคนเฮาบ่เท่ากันเด้อค่ะพี่น้อง เหมือนดังเช่นเงินในกระเป๋าคนเราก็ไม่เท่ากันอีกล่ะค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะมื้อนี้สาวอีสานสิพาทุกคนไปชมสวนแคคตัสน้อยนะคะ ทุกคนมีหลากหลายเด้อค่ะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแคคตัสต้นเนี้ยปลูกตั้งแต่เล็กๆพี่น้องค่ะปลูกตั้งแต่ซ้ำนั่นเลยพี่น้องนั่นตั้งแต่ซ้ำกระถางหน่อยหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะน้องเขาเอามาให้เนาะน้องคุณต้อมเอามาให้นะคะ ขึ้นบ้านใหม่ตั้งแต่ปีไหนได้สองปีเลี้ยงได้โตขนาดนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็อีกต้นหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเอิ้นแคคตัสบ่ดอกพี่น้องหรือว่าเขาเอิ้นหยังไม่รู้ว่าเป็นตระกูลไหนนะคะ ทุกคนแต่จะบอกว่าสวยงามมาก เราเลี้ยงตั้งแต่ เราเลี้ยงตั้งแต่น้องต้นเท่านี้นะคะ ทุกคนเอามาแล้วแบบว่ามีมีอยู่สามมีอยู่สามกิ่งพี่น้องเอามาบัดนี้อันอันนี้เห็นเห็นที่เห็นสามอันนี่บ่ค่ะพี่น้องคะจริงๆแล้วมันจะมีหนึ่งแหนงขึ้นมานะคะ ทุกคนเราจะตัดใช่ไหมตัดแล้วก็จะเอาแคคตัสต้นเนี้ยค่ะ ทุกคนขามันหล่นเนาะเกิดความเสียดายเด้อค่ะ พี่น้องสิเอาแคคตัสอันเนี้ยไปไปติดเห็นเห็นในอันเห็นในแพลตฟอร์มหนึ่งเพิ่นบอกว่ามันจะแยกขยายพันธุ์พี่น้อง แต่ค่อยเอาไปติดแล้วมื้อเจ้าเบิ่งมันก็เหี่ยวค่ากันอยู่นั่นมื้อเจ้าจ๋าเออก็เลยว่าเออสามหัวมันเถาะผัดไปตัดแล้วผัดแตกออกมาอีกสามแหนงเด้อค่ะพี่น้องค่ะบวกกับอันเก่าอีกสองแหนงก็เลยกลายเป็นก็เลยกลายเป็นห้าแหนงเด้อค่ะมื้อเจ้าพี่น้องค่ะมันเลี้ยงมาว่ามันสี่ปีแล้วเด้พี่น้องสี่ปีจะห้าปีแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าต้นอันเนี้ยเราซื้ออยู่อุบลนะคะ ทุกคนค่ะเออแล้วบาดนี้มื้อเจ้าพี่น้องเบิ่งด้วยความข่อยก็เสียดายเนาะมันร่วงนะคะ เราไม่ได้รดน้ำแล้วก็ร่วงนะคะนะอันแหนงร่วงเด้อพี่น้องนะมันร่วงลงมาเนาะแต่ว่าอันนั้นคงไม่ฟื้นแล้วล่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้ร่วงกะเอามาเอามาเปลี่ยนกระถางเด้อค่ะ พี่น้องค่ะปรากฏว่าน้องผัดกระชุ่มกระชวยทุกคนเออเอาน้องกระชุ่มกระชวย อันต้นเนี้ยก็หล่นเหมือนกันนะคะวันนั้นกระถางมันหล่นใส่หลุดเลยมื้อเจ้าพี่น้องก็เลยเออเอาเกิดความเสียดายก็เลยเอามาใส่นี่มื้อเจ้าค่ะเออผัดงามเลยพี่น้องกำลังสิแบบปรุงปรุงยอดออกมามันเขียวอึมลืมอึมลืมขึ้นคือสิติดแล้วล่ะมื้อเจ้าเออเอาเปลี่ยนกระถางนะคะ นอกจากสิมีนอกจากจะมีต้นแคคตัสแล้วก็ยังมีต้นกวักมรกตด้วยค่ะมื้อเจ้าพี่น้อง ความสุขของสาวอีสานก็คือนี่เด้อค่ะตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นพี่น้องขาเบิ่งรถแล่นรวยๆอยู่ข้างล่างตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นสวนผักได้หดน้ำเนาะค่ะมื้อเจ้าพี่น้องหดน้ำหดในเออพอพอมีความสุขกระชุ่มกระชวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะความสุขคนเฮาบ่ซ้ำกันพี่น้องเอออันนี้คือต้นอีหยังจำบ่เคยได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะจะบอกว่าออกดอกดีดีอันนี้น้องเขาก็เอามาให้เหมือนกันเด้อค่ะทุกคนออกดอกดีมากมื้อเจ้าเออ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอีหยังก็บ่รู้พี่น้องเห็นมันงามก็เลยซื้อมา อันนี้หนวดพระฤาษีหมู่เจ้าหนวดฤาษีนะคะ ข้างในนั้นก็จะเป็นต้นอัน พลูด่างบ่พี่น้องพลูด่าง กวักมรกตเด้อค่ะเออพี่น้องเบิ่งข่อยบอกสิบอกว่ามีต้นนี้ให้หมู่เจ้าเบิ่งอีกเอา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  ต้นอันนี้คือต้นงวงช้างนะคะ น้องเขาเอามาให้น้องคุณครูน้องต้องเอามาให้ตั้งแต่แหนงน้อยๆเด้อพี่น้องตั้งแต่แหนงนี่ซ้ำแหนงอยู่ข้างล่างนะพี่น้องค่ะแหนงน้อยๆนะซ้ำแหนงอยู่ข้างล่างอ่ะตอนนี้แตกหน่อขยายพันธุ์ออกแบบ คือเอาเอาเราไว้กับคนอื่นบ่ได้พี่น้องแหนงเราสิไปแทงคนอื่น ก็เลยให้เราอยู่มุมเด้อค่ะ ให้เราอยู่มุมคนเดียวเลยแขนๆเลยพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องสิบอกว่าพระเอกของเราพริกพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นอัน ข่อยไปส่องฝั่งทางนี้บ่เห็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นออกหน่วยเลยเด้อค่ะ ต้องไปส่องหน้าต่างฝั่งห้องน้ำนะคะ ถึงจะเห็นพี่น้องนี่ ออกดอกแบบเยอะมากแล้วก็ติดลูกแล้วเด้อค่ะ ทุกคนค่ะอู้ยความสุขของสาวอีสานนี่แหละค่ะ ทุกคนมื้อนี้ตื่นขึ้นมาหดน้ำแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคนค่ะรดน้ำแล้วเรียบร้อย นี่เด้อค่ะสวน เมื่อก่อนสาวอีสานจะทำเป็นสวนผักนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้สาวว้ายมึน แต่ตอนนี้สาวอีสานไม่ได้ทำสวนผักแล้วนะคะ เหลือไว้แค่ไม้ประดับเนาะพี่น้องเนาะตะกี้นี่สิปลูกต้นหอมปลูกสลัดได้กินย้อนเด้อค่ะ พี่น้อง เอาเวลาเรามาส่องหน้าต่างเราก็มีความสุขละค่ะ ความสุขคนเรามันบ่เท่ากันคือว่าล่ะพี่น้อง เหมือนกับเงินในกระเป๋าของเราก็ไม่เท่ากัน ผู้ใดมีหลายก็มีความสุขหลาย ผู้ใดมีหน่อยก็มีความสุขหน่อยข่อยก็มีตามอัตภาพล่ะค่ะ พี่น้องไปค่ะ สวัสดีมีความสุขขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ